วันนี้เรามาจากสุรินทร์เนาะผ่านไปจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านมาเห็นร้านไก่ย่าง โกต๋อง เราผ่านมาแล้วก็ลองเข้าไปชิมอาหารกันดู ปกติขามาจากสุรินทร์เราไม่เคยเข้าไปนะ เพราะว่ามันเป็นทางต้องแวะกลับรถมา แต่วันนี้เรากลับมาดูว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง มาถึงเราก็สั่งกับข้าวเสร็จนี่ มีเปลให้นอนด้วยนะ นอนรออาหารได้ บรรยากาศในร้านร่มรื่นนะคะ เมนูอาหารที่ร้านไก่ย่างโกต๋อง มีเมนูอาหารหลากหลายให้เราเลือกค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้มีคอหมูย่าง ส้มตำ ตำไทยนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยค่ะ น้ำจิ้มมีสองแบบที่ให้เราเลือกนะ น้ำจิ้มคอหมูย่าง แล้วก็ที่ร้านเขาขึ้นชื่อคือไก่ย่าง ไก่ย่างอร่อยจริงๆค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาชิมกันได้นะคะ อันนี้เราไปลองกินมาแล้ว ไก่ย่างกับคอหมูย่างนี้อร่อยมาก พิกัดร้านนะคะ พิกัดร้านไก่ย่างโกต๋อง ใครผ่านมา
หมดแล้วใช่ไหม
จังหวัดร้อยเอ็ด มาลองชิมได้นะคะ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลองชิมดูค่ะ วันหลังเราจะไปชิมเมนูอื่นๆมารีวิวให้ฟังนะคะ